แต่ไม่ซื้อปลาไม่ซื้อปลา เพื่อจะมารับ
คือรับหนังสือ
ร้องเรียนแล้วก็ตั้งแต่สองโมงมี นัดที่วัด
ประเด็นก็คือความเสียหายมันเกิดขึ้นมากกว่าที่เราคิด ทุกสังคมทุกธุรกิจมีบวกและลบ คุณต้องมองถึงภาพรวมของเศรษฐกิจของของประเทศ น้ำตานองหน้าไม่ใช่เฉพาะลูกเรือตกเรือ ผู้ประกอบการก็ดี พนักงานก็ดีคนงานก็ดีจะน้ำตานองหน้าแล้ว แล้วก็ผลก็คือว่ารัฐมนตรีกิจการทางทะเลและประมงของอินโดนีเซียเนี่ยต่อเวลา โมราโทรัมคือการระงับชั่วคราวไปอีกหกเดือน เป็นหนึ่งปีเท่ากับเราจะถูกฟรีซแข็งตั้งแต่ต้นพฤศจิกายนถึงสิบถึงสามสิบตุลาคมหนึ่งปีเต็ม ถามว่าคนที่ไปลงทุนในอินโดนีเซียทนได้ไหม ทำไมต้องหกเดือนและป่วยป่วยหกเดือน เกิดจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใน หนึ่งถึงสองอาทิตย์นี้แหละครับ มันซ้ำเติมเรานะเราต้องต่อสู้กับนโยบายของอินโดนีเซียประการหนึ่ง แต่ประการที่ที่สองไทยด้วยกันเนี่ยนะครับไม่รู้จริงแล้วก็ซ้ำเติมเรา เราต้องถูกฟรีซอีกหกเดือนเป็นปีหนึ่งผู้ประกอบการต้นน้ำคือประมงกลางน้ำผู้ซื้อผู้ผู้ขายเศรษฐกิจในตลาดทั้งหมดนะอุปโภคบริโภคปลายน้ำผู้ผลิตเพื่อเพื่อการส่งออกมีคนเกี่ยวข้องในสมุทรสาครเป็นแสนคน จังหวัดอื่นๆชายทะเลอีกสามสิบสองจังหวัดอีกมหาศาลกำลังได้รับผลกระทบและผลกระทบนี้จะ เป็นตัวที่ทำลายเศรษฐกิจรวมรวมทั้งเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยโดยรวมด้วยตอนนี้ยอดส่งออกเราก็ลดมากอยู่อยู่แล้วแล้วมันจะลดมากกว่านี้อีกนะครับนี้ก็อยากจะให้ให้ท่านเรียนไปยังท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยหรือกระทรวงอื่นที่เกี่ยวข้องว่า ขอให้มองครบทุกมิติแล้วมาช่วยพวกเราบ้างต่อไปนี้คนที่อยู่ในภาคอุตสาหกรรมต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ ไม่ใช่เจ้าของกิจกิจการเท่านั้นแต่ พนักงานคนงานน้ำตาจะนองหน้าไม่ใช่นองหน้าเฉพาะเขาครอบครัวเขาด้วย แล้วสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่ได้รับผลกระทบแรงที่สุดเทียบกับจังหวัดอื่นๆที่อยู่ชาย
มามาขอความเห็นใจจากท่านช่วย
คือ นี่นะครับก็
ให้อยู่รอด
ก็เข้าใจประเด็นปัญหา
ครับ
ครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเป็นทั้ง ทั้งทั้งตลอดของเรียกอะไรห่วงโซ่ของการผลิต
ครับ
เรื่องของ ประมงทั้งหมดตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างที่ว่า
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าไม่รีบแก้ไขณปัจจุบันมันก็จะส่งผลกระทบเป็นปัญหาลูกโซ่ไปอีกหลายเรื่องนะครับตามที่บอกมานะครับมันสิ่งที่ที่เราจะทำได้ก็คือในฐานะที่จังหวัดสมุทรสาครเราก็เป็นจังหวัดที่ทำเรื่องประมงเป็นส่วนใหญ่ ครับผมก็มีหน้าที่ต้องรับข้อมูลตรงนี้ ครับ จากผ่านศูนย์ดำรงธรรมที่ทางคสชให้ศูนย์ดำรงธรรมเป็นที่รับปัญหาความต้องการข้อเสนอแนะ เราก็เสนอผ่าน แล้วก็ทำสัญญากับรัฐบาล ครับ ว่าปัญหาเนี่ยมันคงจะต้องเป็นปัญหาที่รัฐบาลต้องกระโจนลงมาแก้ไขเดี๋ยวข้อมูลเป็นเอกสารเนี่ยอยากให้ทำข้อมูลมาให้ให้ประกอบให้ชัดเจนแล้วผมจะได้ส่งไป
ครับ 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 เราเป็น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 เมืองชายทะเลคือจังหวัดสมุทรสาครที่นะฮะเราจำหน่ายปลาเยอะที่สุดเราส่งออกจีนส่งออกทั้งยุโรปและอเมริกาแต่ปัจจุบันต้องสั่งปลาจากจีนเข้ามา มันหวนกลับฮะแทนที่เราส่งออกกลายเป็นว่าเราสั่งกลับนะครับเพราะเศรษฐกิจเราคืออะไรปีหนึ่งอะไรแสนล้านเราต้องไปสั่งเข้าอีกปกติเราเอาเงินตราต่างประเทศเข้ามาไม่เป็นไรนะเดี๋ยว
นามจะ
นะครับ
ยืนในนามแปรรูปเบื้อง
ร้องร้องไห้
ในนามในนามในในนามแพปลาทุกทุกทุกส่วนเกี่ยวกับประมง
ต้นกับแพ ปลา ประมงต่อเนื่อง
นะครับประมงต่อเนื่องครับ
ก็เข้าใจปัญหาครับเพราะว่าผมมาอยู่นี่สองปีเกือบสองปีแล้ว ก็คุยกับทางฝ่ายประมงบ่อยทั้งในน่านน้ำนอกน่านน้ำก็คุยกัน